สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม Emirates Stadium นะครับ ในเกม ยู อี เอฟ เอ Champions League นะ ระหว่าง arsenal นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ monaco นะครับ และก็เป็น arsenal นะครับ ที่เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ ยินดีกับแฟนๆของ arsenal ด้วยนะครับ ผมว่ามันเป็นชัยชนะสำคัญในเกมหนึ่งเลยนะครับ ในศึก ยู อี เอฟ เอ Champions League นะ เพราะว่าการเก็บเพิ่ม สาม คะแนนนะครับ ตอนนี้ arsenal ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สาม ในตาราง ยู ซี แอล นะครับ หรือ ยู อี เอฟ เอ Champions League นั่นแหละ มี สิบสาม คะแนนจาก หก เกม เหลืออีก สอง เกมในมือของ arsenal นะครับ อีกเกมหนึ่งนัดต่อไปจะได้เล่นในบ้านพบกับ ดินาโม ซาเกร็บ นะครับ อีกนัดสุดท้ายนะครับ จะไปเยือนคิโลนา ผมว่า สอง เกมนี้ของ arsenal เก็บอีกเพิ่มอีกสัก สี่ คะแนน ผมว่าโอกาสเข้ารอบติด หนึ่งในแปด เนี่ย ผมว่าค่อนข้างสดใสเลย เรามาว่ากันในเกมนี้แล้วกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมดีใจแล้วกัน ผมใช้คำว่าดีใจเลยนะครับ เห็นทั้งเจซุสแล้วก็ตัวของโลอิสเคลลี่นะครับ ได้ลงทำหน้าที่เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้กับ arsenal พอเล่นไปนะครับ เราจะเห็นว่าตัวของเคลลี่วันนี้ต้องชมนะ หกสิบ นาทีกว่าๆของเขาในสนามผมว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ สำหรับตัวของเคลลี่ ทำไมถ้าให้ผมมองนะว่าทำไมถึงเลือกเปลี่ยนเอาเคลลี่ออกในช่วงประมาณสัก หกสิบทำไมไม่ปล่อยให้เขาเล่นนานกว่านี้ใช่ไหม ผมมองว่าณตอนนั้นเนี่ย arsenal ยังนำอยู่แค่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เท่านั้น ก็เลยเอาทิมเบอร์ลงมาเพื่อที่จะเอาความชัวร์ครับ เอาความชัวร์ อันนั้นเข้าใจได้ อันนั้นเข้าใจได้ อันนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการเอาเคลลี่ออกไป แต่เคลลี่ส่วนนี้ก็ต้องชมนะครับว่าประตูแรกที่ arsenal ได้มาเขามีส่วนสำคัญมากๆนะครับในการพลัสบอลไปหาตัวของกาเบรียลเจซุสและเจซุสเองนะครับก็ไหลต่อไปหาตัวของซาก้าก็แปเข้าไป การเอาตัวรอดของเขาเราจะเห็นนะครับว่าตัวของเคลลี่เองพอรับบอลมาตรงกลางสนามเขาถูกหลุมเข้าเออเขาถูกประกบอยู่นะครับตัวติดอยู่นะแต่เอาตัวรอดมาได้ด้วยความคล่องตัวของเขา พอเอาบอลหนีออกมาได้เขาก็ขยับนิดนึงนะครับก่อนที่จะเหลือบไปมองแล้วเห็นตัวของเจซุสแล้วถึงไหลบอลไปให้ ก็เป็นเจซุสนะครับที่ผมว่าจังหวะนี้ทำสวยเลยในการเปิดไปหาตัวของเอ่อ ซาก้าแล้วก็แปรกระแทกเข้าไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แต่เกมโดยรวมในช่วงของครึ่งแรก arsenal ทำได้ดีนะครับในการบีบเกมแต่ช่วงประมาณสัก สิบ นาทีเนี่ยผมว่า monaco เองก็ขึ้นมาบีบสูงใส่ arsenal ได้ดีเหมือนกัน arsenal ใช้เวลาปรับตัวสักสักประมาณสักช่วงประมาณ สิบ สิบ ถึง สิบสอง นาทีประมาณเนี้ยพอเริ่มตั้งเกมของตัวเองได้เริ่มรู้แล้วว่าตัวของ monaco เล่นยังไง arsenal ปรับตัวได้ดีนะครับและจึงเป็นที่มาถึงหลากหลายโอกาส ที่ผมมองว่า โอ้ อืม เจซุสเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับสามครั้งมีโอกาสหลุดขึ้นไปทางด้านซ้ายนะครับก่อนที่จะยิงไปแต่ว่าเอียงตัวแล้วนะแปรไป ก็น้ำหนักมันไม่ได้อะผู้รักษาประตูก็เซฟง่าย ครั้งที่สองนะครับเป็น คี วี อ ครอสบอลจากหลังเนี่ยมาหาเขามันเป็นจังหวะที่ monaco ขึ้นมา pressing สูงใส่ arsenal นี่แหละ arsenal ก็ขยับกันจน คี วี อ นั้นออกบอลมาได้ ออกบอลมาสวยมากน้ำหนักดีมากทุกอย่างพร้อมไปหมด perfect ไปหมดเหลือแค่ตัวของกาเบรียลเจซุสที่ควรจะปิดสกอร์จังหวะนี้ คือผมว่าจังหวะอื่นเนี่ยไอจังหวะแรกอย่างที่ผมพูดว่าตัวของเจซุสเนี่ยเอียงตัวแล้วแปเนี่ยอย่างนั้นเข้าใจได้นะว่าผมว่ามุมมันเหลือน้อยมุมมันแคบ ก็ทำได้ดีที่สุดแล้วอ่านน้ำหนักบอลอาจจะขาดไปสักหน่อยแต่เข้าใจได้ จังหวะนี้แหละ แต่ผม แต่จังหวะของเจซุสหลุดเข้าไปผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าจังหวะนี้จะเฉียบคมนะอันนี้อันนี้ยอมรับตรงๆนะคือพอเจซุสหลุดเข้าไปอ่ะเพราะว่าด้วยบอลแรกของเขาอ่ะผมรู้สึกว่ามัน มันมันมันเทอะทะมากครับคือเขาเอาบอลลงดีแล้วนะครับเก็บบอลจังหวะแรกสวยแต่ว่าพอบอลเนี่ยมันเด้งขึ้นมาบอลเนี่ยมันไม่ได้นิ่งขนาดนั้นนะครับบอลจังหวะแรกของเจซุสเราจะสังเกตเห็นพอบอลไม่นิ่งเนี่ยเขาต้องเอาตัวเนี่ยดันเข้าไปพอดันเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องยิงให้เร็วพอยิงให้เร็วครับสุดท้ายบอลมันไม่เต็มเท้าเขาด้วยซ้ำมุมมันก็เหลือน้อยด้วยเพราะว่าการเอาบอลเข้าไปอ่ะมันไม่มันไม่ได้ smooth ขนาดนั้นในการเอาบอลเข้าไป ถึงแม้จะหลุดเดี่ยวก็จริงนะจังหวะนี้แต่ผมว่าผมก็ยังคิดอยู่เหมือนกันว่าควรจะทำได้ดีกว่านี้ ยิงไปติดผู้รักษาประตูนะครับก็น่าเสียดาย จังหวะที่สามของเจซุสก็หลุดเข้าไปเหมือนกันจากมาร์ติเนลลี่ตัดบอลได้ตรงกลางสนามนี่แหละแล้วก็ส่งไปให้เขาแต่จังหวะนี้ผมว่าก็ถ้าจะมองให้เข้าใจก็เข้าใจว่ามีคนเบียดเขาอยู่เนี่ยมีแนวรับของ monaco เนี่ยเข้ามาบีบเขามันเลยทำให้เขาเนี่ยยิงไม่ได้ง่ายก็ทำได้ดีที่สุด ตามที่เห็นเลยนะครับยิงไปก็ติดเซฟผู้รักษาประตูนี่คือโอกาสสามครั้งของมาร์ติเนลลี่สามครั้งควรจะเอ้ยขอไปครับสามครั้งของกาเบรียลเจซุสควรจะเป็นสักหนึ่งประตูจากจังหวะที่เขาหลุดล้ำเอ่อหลุดเดี่ยวเข้าไปจากจังหวะที่ คี วี อ นั้นโยนจากครอสจากหลังเนี่ยมาหาเขา ผมว่าควรจะได้สามครั้งเนี้ยของเขาควรได้และโอกาสของลูกพี่โอเดกา โอเดกานะครับขึ้นไปบีบนะครับแล้วก็ตัดบอลมาได้แล้วก็หลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วนะไอ้จังหวะโอเดกาหลุดเข้าไปอ่ะกับกังจังหวะของเจซุสจังหวะของลูกพี่โอเดกาผมชูมือให้แล้วนะ ผมชูมือให้แล้วนะคือ ต้องได้ ปรากฏว่าลูกพี่โอเดกาลากเข้าไปนะครับก่อนที่จะยิงแล้วมันก็ออกข้างไปแบบ อืมก็ก็นั่นแหละครับผมว่าสภาพร่างกายก็คงมีผลแหละก็คงไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นแต่ว่าก็ ก็ตามนั้นเลยครับคือยิงแล้วมันก็ออกข้างไปก็น่าเสียดายถามว่าเสียดายไหมก็คงเสียดายนะครับสำหรับตัวของโอเดกาที่ได้โอกาสได้หลุดเข้าไปนะครับดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตู นั่นคือโอกาสที่ผมมองว่ามัน คือคือคือผมว่าจบครึ่งแรกอะผมว่าไอ้สี่ครั้งอย่างที่ผมเล่ามาเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน มันจะมีผลอะไรกับอาร์เซนอลไหมในช่วงของครึ่งหลังเพราะโอกาสมีเยอะมากนะครับแต่ทำไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย รวมไปถึงจังหวะที่โอเดการ์ดนะครับได้บอลตรงกลางสนามอีกแล้วนะครับก่อนเอ่อหน้ากรอบเขตโทษแหละก็ไปมันเป็นจังหวะขลุกขลิกกันนะแต่ว่าบอลสุดท้ายบอลมาถึงโอเดการ์ดนะครับก่อนที่โอเดการ์ดเนี่ยจะไหลสวยมาก แต่ไหลตัดหลังเนี่ยกองหลังไปเลยนะครับหาตัวของมาร์ติเนลลี่ ปรากฏว่ามาร์ติเนลลี่ก็ยิงออกข้างไปอีก ก็ยิงออกไปไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ปรากฏว่ามันก็มีธงตีขึ้นมาอ่ะโอเคล้ำหน้าความเสียดายเนี่ยลดลงไปแต่พอภาพช้ามันจับภาพให้เราเห็นจังหวะของโอเดการ์ดกับตัวของมาร์ติเนลลี่โอเดการ์ดให้บอลจังหวะที่มาร์ติเนลลี่เนี่ยยังยืนอยู่บนเส้นเอ่อหน้ากรอบเขตโทษมันจะมีเส้นขาวอยู่นะครับ คือผมว่ามันพอดีมากพอดีกับแนวรับของ monaco ก็คือซาลิซูซาลิซูเนี่ยผมว่าเท้าเขาเนี่ยยังเหยียบอยู่บนเส้นขาวเหมือนกันดังนั้นผมว่าแนวของมาร์ติเนลลี่กับตัวของซาลิซูผมว่าแนวเดียวกัน น่าเสียดายเพิ่มไปอีก ดังนั้นในช่วงครึ่งแรกอาร์เซนอลมีโอกาสมากพอสมควรที่จะทิ้ง monaco ไปแต่ทำมาได้ประตูเดียวแต่ประตูเดียวของผมผมว่าก็ ก็โอเคแล้วอะในในในโอกาสที่อาร์เซนอลได้แต่ถามว่าทั้งโอกาสของเจซุสโอเดการ์ดรวมไปถึงมาร์ติเนลลี่ด้วย มันจะมีผลอะไรในช่วงครึ่งหลังไหมครึ่งแรกอาร์เซนอลนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ถามว่าในช่วงต้นเอ่อครึ่งแรกเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลเล่นดีไหมเล่นดีครับโดยเฉพาะตัวของเดแคลนไรซ์ที่ผมว่าช่วยทีมได้เยอะมากในเรื่องของตรงกลางสนามทั้งขึ้นทั้งลงมันมีจังหวะหนึ่งนะครับที่ตัวของไรซ์เองอะครับเกือบจะโดนฉกบอลได้เหมือนกันแต่ผมว่าเขาก็เต็มที่เหมือนกันนะถึงเอาตัวรอดจังหวะนั้นมาได้ คืออย่างที่ผมพูดไปนะครับ monaco เป็นทีมหนึ่งที่ขึ้นมาบีบสูงใส่อยู่แล้วเล่นกับใครก็เป็นแบบนี้ถ้าแกะได้ก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นโอกาสมันก็จะเพิ่มมากขึ้น วันนี้ไรซ์ทำได้ดีนะครับในเรื่องของตรงกลางสนามช่วยอาร์เซนอลไว้ได้เยอะจริงๆอีกคนหนึ่งอดชมไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวของลุยส์เคลลี่นะครับที่วันนี้เล่นเป็นแบ็กซ้ายกับอาร์เซนอลแล้วก็หุบเข้ามาตรงกลางช่วยได้เยอะมากนะครับเขาเอาตัวรอดเก่งมากสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับผมเห็นเขาเล่นมาตั้งแต่ช่วง pre-season และสำหรับตัวของลุยส์เคลลี่เขาตัวรอดเก่งมากครับแล้วเขาคล่องไปกับบอลได้ดีและวันนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าเขากล้าเล่นแค่ไหนเขาก็เล่นไปตามจังหวะของเขามีความสดด้วยนะในการเอาตัวรอดได้ดีสำหรับตัวของลุยส์เคลลี่และประตูแรกอย่างที่ผมเล่าไปนะครับว่าที่มามันเริ่มมาจากเขาด้วยการจ่ายบอลของเขามันไม่ใช่แค่จังหวะนั้นจังหวะเดียวนะครับเขาจ่ายบอลลักษณะแบบนี้ สองถึงสาม ครั้งให้กับอาร์เซนอล และทำได้ดีด้วยนะครับยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับลุยส์เคลลี่และก็เดคแคนไรซ์ในช่วงของครึ่งแรกนักเตะคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซาลิบาผมว่าก็ช่วยในแนวรับไว้ได้เยอะเอ่อปาเต้นะครับรวมไปถึงคีวีออด้วยที่ผมมองว่าเขาก็ พยายามนะครับพยายามเล่นพยายามเล่นผมว่าเชื่อว่าการซ้อมสำหรับ คี วี อ ก็คงยกระดับการเล่นเขาได้ด้วยเหมือนกัน เมริโนกับเดแคลนไรท์ตรงกลางสนามผมว่าทำได้ดีนะครับในช่วงของครึ่งแรกบีบเกมได้ดีบีบเกมให้กับอาร์เซนอลได้ดีส่วนซาก้ากับโอเดกาดก็ล้าๆเหมือนกับหลายๆเกมอย่างที่เราเห็นผมก็ไม่ได้ไปรู้สึกว่าเขาต้องทำให้มันโอ้โหให้มันเร็วกว่านี้ให้มันเหมือนกับในช่วงที่ผ่านๆมาผมเข้าใจครับร่างกายเขาก็คือทำได้เท่านี้ผมว่าก็เก่งแล้วนะครับสำหรับตัวของโอเดกาดกับซาก้าในช่วงของครึ่งแรก เจซุสก็ตามนั้นนะครับตามที่เราเห็นไปโอกาสก็มีแต่ว่าทำไม่ได้ส่วนมาร์ติเนลลี่ก็ ทำดีอยู่นะครับทำดีอยู่จังหวะที่เขาที่ตัวของเมริโนกับเดแคลนไรซ์ครับขึ้นมาเติม และลงไม่ทันแล้วแล้วถูกเอ่อ monaco เนี่ยตัดเกมมาได้ผมชอบจังหวะนี้ของมาร์ติเนลลี่ก็คือวิ่งตามมาแล้วก็ตัดเกมตรงกลางสนามนั่นแหละแล้วก็รับใบเหลืองไป และมันก็มีจังหวะในช่วงของท้ายของครึ่งแรกครับที่ตัวของมาร์ติเนลลี่ก็วิ่งไปเตะไม่ได้เตะหรอกครับมันเป็นจังหวะที่เขาเอ่อพยายามช่วยสกัด แล้วก็ไปสกัดเนี่ยแหละมันไม่โดนบอลเลยนะครับแล้วก็ผู้เล่นของ monaco เนี่ยก็ล้มลงไปใจผมนี่หายแวบเลยนะผมขนลุกแทนอาร์เซนอลเลยนะเพราะว่าอะไร จังหวะนั้นอ่ะมันเป็นจังหวะที่ตัวของมาร์ติเนลลี่ครับเขาได้ใบเหลืองไปแล้วนะ และจังหวะเนี้ยกรรมการก็วิ่งมาเหมือนกันผมผมสังเกตแล้วนะว่ากรรมการล้วงไหมถ้าล้วงก็เรียบร้อยเหมือนกันใจนี่แป๊บเหมือนกันผมว่าหน้าของมาร์ติเนลลี่บ่งบอกอาการเหมือนกันนะครับหน้าเขาก็เหวอเหมือนกันนะ จังหวะที่ไปสักไปเหมือนไปสะกิดอ่ะให้มันเสียหลักนะครับให้นักเตะของ monaco เนี่ยเสียหลักแล้วล้มลงไป คือเหลืองเข้มเหมือนกันผมว่าจังหวะนี้เหลืองเข้มเหมือนกันนะคือถ้าให้ก็เหลือสิบคนทั้งทั้งที่สถานการณ์อาร์เซนอลนำอยู่นะแต่โอ้โหหนังชีวิตเหมือนกันนะเพราะว่ามันช่วงท้ายของครึ่งแรกอ่ะดังนั้นถ้าถูกเหลืองที่สองแล้วเหลือสิบคนขึ้นมา นั่นหมายความว่าอาร์เซนอลจะต้องเล่นสิบคนในช่วงครึ่งหลังสี่สิบห้าทีผมว่าหนักเกินไป ก็ยังดีนะครับที่กรรมการไม่ได้ให้เหลืองที่สองกับมาร์ติเนลลี่นะ ก็ ยังถือว่าในช่วงของครึ่งแรกก็อย่างที่ผมเล่ามาโอกาสของอาร์เซนอลเยอะมากในใจผมยังคิดอยู่เลยว่าไอโอกาสไม่ว่าจะเป็นโอเดการ์ด โอกาสของเจซุสเองหลายๆครั้งอย่างที่ผมเล่าไปจะมีผลอะไรกับอาร์เซนอลในช่วงครึ่งหลังไหมเริ่มเกมครึ่งหลังมานะครับอาร์เซนอลก็ยังคงทำได้ดีนะผมว่าเขาก็ยังทำได้ดีอยู่เก็บบอลได้ดียังบีบเกมของ monaco ได้ดี monaco เปลี่ยนเอามินามิโนะลงมานะครับเพื่อที่จะใช้ความเร็วนะครับจะเข้าจัดการกับเกมรับของอาร์เซนอลให้ได้แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ว่ามีโอกาสไหมมี มีไปสักครั้งหนึ่งนะครับเอมโบโลได้หมุนตัวยิงไปครั้งหนึ่งแต่ดีนะครับที่มันไม่ตรงกรอบจากจังหวะที่ลูกพี่ซาลิบาจ่ายบอลไม่ดีนะครับถูกตัดได้แล้วก็เป็นเอมโบโลนะครับที่ได้หมุนตัวกลับตัวยิงนะผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าจะถูกตีเสมอไหมเพราะว่าถ้าถูกตีเสมอขึ้นมาเกมมันจะออกไปในทางทิศทางไหนเนี่ยก็เดายากเหมือนกัน อาร์เซนอลอาจจะต้องเร่งเครื่องมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะเอาประตูที่สองถ้าเกิด ตีถูกตัวของ monaco เนี่ยตีเสมอได้ แต่พอตีเสมอไม่ได้ครับ arsenal ก็เริ่มกลับเข้าสู่เกมของตัวเองก็เริ่มเล่นไปตามจังหวะของตัวเองก็เริ่มทยอยเปลี่ยน อย่างที่ผมพูดไปนะครับ พอผ่านเข้าสู่ช่วงนาทีที่ หกสิบ เนี่ยก็เอาทิมเบอร์ลงมา เอาจอร์จินโยลงมานะครับเดแคลนไรซ์ผมว่าหมดแล้วแหละ หกสิบ นาทีเนี่ยหมดแล้วให้ทุกอย่างกับ arsenal ไปแล้วนะครับก็เอาจอร์จินโยลงมาแทนตัวของเอ่อเดแคลนไรซ์นะครับแล้วก็ตัวของทิมเบอร์ลงมาแทนเคลลี่ผมว่าจังหวะนั้นนะอาร์เตต้าก็คงรัดกุมแล้วล่ะ ก็อยากให้ทิมเบอร์ลงมาเนี่ยช่วยให้เกมเนี่ยของ arsenal เนี่ยมันรัดกุมมากขึ้น ก็เลยเอาตัวของเคลลี่ออกไป เล่นไปนะครับกลายเป็น arsenal มาได้ สอง ประตูในช่วงท้ายเกม ก็ต้องชื่นชมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของลูกพี่ไคฮาวเวสลงมาก็ช่วยลงมาบีบเกมได้ดี จนกระทั่ง monaco เองก็ออกบอลพลาดนะครับ โดยผู้รักษาประตูก็ออกไปทางซ้าย ปรากฏว่าคืนกันมาเล่นเล่นกันอยู่ สอง คนทั้งที่ควรจะเคลียร์ออกไปก็ไม่เคลียร์นะครับ ก็ปรากฏว่าก็ถูกบีบจนกระทั่งบอลมาถึงตัวของซาก้าแล้วก็เฉียบคมจริงๆนะ ผมว่ามุมมันก็เหลือน้อยนะ แต่ซาก้ายิงฉลาดมากนะครับเขาไม่ได้ยิงเอาแรงนะเขายิงเอาทิศทางเลยนะครับ คือปั่น ยกบอลแล้วก็ปั่นเข้าไปนะครับ สวยงามมากนะ เพราะว่ามันเป็นประตูสำคัญของ arsenal ด้วย พอได้เป็นลูกที่ สอง มา ผมรู้สึกว่าเกมของ monaco มันก็ drop ลงไปและระยะห่าง สอง ประตูกับช่วงเวลาที่เหลือมันคือช่วงท้ายเกมและ ตอนนั้นก็เป็นทั้งตัวของทอสซาก็ลงมา ทอสซาเองก็มีโอกาสนะครับที่ไหลบอลไปหาตัวของโอเดกาดแต่ว่ามันบางทีมันก็จังหวะมันก็ยังไม่ได้สัมพันธ์กันขนาดนั้นในการลงสนามของเขามาในช่วงท้ายเกม ปรากฏว่า arsenal ก็ยังคงตั้งเกมได้ดีนะครับ แล้วก็มาถูกเตะทำฟาวล์ลงไปนะครับ แต่ว่าผมว่าสมาธิของนักเตะ monaco เองก็คงหายไปด้วยอ่ะในลูกที่ สาม ที่ arsenal ได้ เป็น คิวีออ ที่ลุกขึ้นมาแล้วก็หมุนตัวนะครับ หมุนตัวประมาณสักครึ่งรอบก่อนที่จะไหลมาหาตัวของทอซา ทอซาก็ยกบอลเข้าไปในในกรอบเขตโทษ ก่อนที่จะกระโดดวอลเล่เข้าไปนะ โดยโดยเมริโน่นะ แล้วบอลก็กระเด้งกระดอนมานะครับ มาหาตัวของซาก้าก่อนที่จะยิงยัดเข้าไป จังหวะแรกผมมองว่าเป็นลูกพี่ไคฮาวเวสนะครับที่อยู่ตรงนั้นเป็นคนสัมผัสบอลสุดท้ายแล้วก็เข้าประตูไป แต่ปรากฏว่าภาพช้าก็เป็นเอ่อเป็นเซนเตอร์ของ monaco ครับที่โดนสัมผัสบอลสุดท้ายแล้วก็เข้าประตูไป แต่สุดท้ายนะครับ arsenal ได้ประตูที่ สาม มาในช่วงท้ายประมาณนาทีที่ แปดสิบแปด ประมาณนี้ ก็ได้ สาม ประตูในช่วงเอ่อได้ประตูที่ สาม ในช่วงท้ายก็ยิ่งทำให้เกมของ arsenal เนี่ยมันขาดทันที นักเตะของ monaco เองก็ผมว่าโอกาสมันก็เหลือน้อยแล้ว ในการที่จะไล่ตามเองก็ดีผลของสกอร์ที่มันทิ้งห่างขนาดนั้น arsenal ปิดเกมได้สวยนะครับ เกมนี้ก็จบไปที่ สาม ประตูต่อศูนย์แล้วก็เป็นชัยชนะที่ผมว่าผมถึงบอกว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญ ของ arsenal ในศึก ยู เอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะมันทำให้อีก สอง เกมที่เหลือเนี่ยมันมันเป็นงานที่ไม่หนักของ arsenal ก็จริง แต่สามารถที่จะมีแท็กติกได้ เกมไปเยือนกับคิโรนาถ้าเราไม่ประมาทนะครับ ขอ หนึ่ง คะแนนนะครับ ส่วนเกมในบ้านกับเดโมซาเคปขอชัยชนะเพิ่มเก็บเพิ่มเป็น สี่ คะแนนเนี่ย สิบเจ็ด คะแนนเนี่ย ถ้าตามเป้านี้นะ ผมว่า หนึ่งถึงแปด ของ arsenal ในเอ่อ ยู เอฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะผมว่าได้ top แปด ดียังไงนะครับ top แปด ดียังไง อาร์เซนอลจะไม่ต้องไปเล่นเกมเย่าเยือนอีกหนึ่งเกม ถ้าอันดับที่ เก้าถึงยี่สิบสี่ ต้องไปจับคู่ไขว้กันนะครับ แล้วก็ทำการแข่งขันนัดเย่าเยือนนั้นแสดงว่าจะต้องเพิ่มแมตช์ขึ้นมาอีกสองแมตช์ แต่ถ้า หนึ่งถึงแปด เนี่ยจะเข้าไปรอในรอบ สิบหก ทีมเลยนะครับ นั่นคือในศึก ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนลีก กลับมาว่ากันในสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงเกมนี้กันละกัน อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ผมชื่นชมนะว่าวันนี้อาร์เตต้านะครับให้โอกาสตัวของเคลลี่กับเจซุส ผมว่าดีแล้วนะครับ สองคนนี้ดีแล้วนะ ที่ได้ลงมาทำหน้าที่ ได้ลงมาหมุน ได้ลงมาพักผู้เล่นบ้าง นี่คือสิ่งที่ผมมองว่าดีและยอดเยี่ยมนะครับสำหรับ อาร์เซนอล วันนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากพูดนั่นก็คือตัวของเจซุส ไม่ใช่ในเรื่องของโอกาสหลากหลายที่ผมพูดไปนะครับ อันนั้นไปว่ากันมันเป็นโอกาสในเกม แล้วก็มาร์ติเนลลี่ด้วย ผมว่ามาร์ติเนลลี่วันนี้เอาจริงๆนะ ผมว่าควรจะ ไป train ในเรื่องของการ cross บอลกันละกัน ผมรู้สึกว่าการเข้าไปของเขาอะทำได้ดีนะ แต่ว่าการ cross บอลหาเพื่อน คือมันจะแตกต่างจากจังหวะที่ทอซาลงมาเหมือนกัน ผมว่าไออาการที่ไปจนถึงสุดเส้นเนี่ยบางทีอาจจะต้องตัดเข้าในบ้าง ผมอาจจะว่าผมผมคิดของผมแบบนั้นเหมือนกันนะ เพราะว่าการที่ไปจนถึงสุดเส้นแล้ว cross บอลเข้ามาเราจะเห็นหลายๆครั้งเหมือนกัน เปิดโคเคเปิดดีไหมผมว่าก็ดีแหละ แต่ว่าบางทีเพื่อนมันยังไม่อยู่ในจุดตรงนั้นน่ะ คือเปิดดีแต่แต่ว่าเพื่อนจะเข้าไปจุดนั้นยังไง อันเนี้ยมันก็เป็นคำถามเหมือนกัน ก็อาจจะต้องให้อาร์เตต้าเหมือนกันนะครับ ที่ช่วยปลุกตัวของมาร์ติเนลลี่ขึ้นมาในเรื่องของการ cross บอลเข้าไป อันนั้นถ้าได้ขึ้นมาผมว่ามาร์ติเนลลี่ก็จะครบเครื่องมากกว่านี้ ปีนี้เราเห็นเกมรับของมาร์ติเนลลี่ที่ยกระดับขึ้นมา อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ช่วงครึ่งแรกผมว่าช่วยได้เยอะเลยนะ จังหวะนั้นนะ คือถ้าไม่ได้เขาใช้ความเร็วเข้ามาตัดเกมช่วยอาร์เซนอลไว้อะ ผมว่าโอกาสที่จะ เสียประตูมันก็มีเหมือนกัน ส่วนเจซุสเอง อย่างที่ผมพูดไปนะครับ โอกาสที่เขาได้ลงมาเนี่ย ผมว่าด้วยความที่เขาไม่ได้สัมผัสเกมแบบนี้ เล่นประมาณสักชั่วโมง เจ็ดสิบแปดสิบ นาทีเนี่ย พอเราไม่ได้เห็นเขาเล่นแบบนี้มานานแล้ว พอวันนี้เราได้เห็นเขาอ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ไปกดดันเขาหรือแม้กระทั่ง เอ้ย เราต้องเห็นฟอร์มยอดเยี่ยมของเขาขนาดนั้น แต่สิ่งที่ผมอยากพูดจริงๆ นั่นคือเรื่องสภาพร่างกายของเจซุสครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สภาพร่างกายที่ลีนลีนซิกแพคแน่นๆเนี่ยมันมีผลไหม แต่ว่ามันมีจังหวะที่ตัวของ เอ่อเจซุสอ่ะเขายกเสื้อขึ้นมาเหมือนจะเช็ดอะไรของเขาตามภาษาแหละ โอ้โห แต่ผมเห็น เห็นพุงน้อยของเขาอ่ะ แล้วผมก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันก็คงมีผลในเรื่องของสมรรถภาพของร่างกายเหมือนกัน ความฟิตที่มันไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้น ร่างกายที่มันไม่ได้ลีนขนาดนั้นเนี่ย ผมว่ามันมีผลนะ ผมไม่รู้ว่าหลายๆคนรู้สึกเหมือนผมไหม แต่ว่าพอผมผมเห็นเนี่ย โอ้โห ผมก็เลยรู้สึกว่า อืม มันก็คงมีผลเหมือนกัน ในเรื่องของสภาพร่างกายของเจซุสที่ถ้ามันไม่ได้ ลีนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมอาร์เตต้าถึงไม่ได้หยิบตัวของเจซุสเนี่ยลงสนามมา ทั้งๆที่เขาก็สามารถที่จะลงแล้วมาหมุนแบบไม่แบบแบบวันเนี้ยแบบที่เขาทำได้ลงมาก่อนเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวให้ลูกพี่คายฮาวเวสเนี่ยลงมาสักหลัง หกสิบ นาที หกสิบห้า นาที ผมว่าไม่ได้แปลกเลย แต่เราไม่ได้เห็นอะไรแบบนั้นมาเลย ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลับมาอยู่ในจุดที่เรามองถึงอาร์เตต้าว่าเขารู้จักนักเตะดีเขาเห็นนักเตะเขาซ้อมกันมา ก็คงเป็นไปตามนั้นนะครับว่าพร้อมไม่พร้อมยังไงแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง ผมว่าก็คงเป็นในสิ่งที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเหล่าสตาฟแล้วก็อาร์เตต้าด้วย อันนั้นก็ต้อง ก็ต้องพูดถึงเหมือนกัน ก็ถ้ามันเป็นอย่างนี้ยังคงสภาพเป็นแบบนี้อยู่ ผมว่าช่วงตลาดมกราก็ก็คงได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของ arsenal ผมเชื่อว่าผมเรา เรานะครับแฟนๆก็คงได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของ arsenal ด้วย แต่วันนี้นะครับยินดีกับชัยชนะของ arsenal ด้วยที่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ง่าย แต่ได้มาในจังหวะที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลำดับของการเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่ลงมา หรือแม้กระทั่งการบีบเกมของ arsenal วันนี้ทำได้ดีครับ แล้วก็ยินดีกับชัยชนะของ arsenal ด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสามารถกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจกันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดอะไรไปยังไงเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ